นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เมื่อพรรคเพื่อไทยชัดเจนแล้ว ว่าประธานสภาจะต้องเอาทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าก้าวไกลก็ไม่ยอมเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ยอมเพราะมันเป็นคือฟางเส้นสุดท้ายเมื่อพรรคก้าวไกลเขาไม่ยอม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน เขาก็ต้องเลือกประชาชน เพราะคุณพิธาพูดอยู่แล้วว่า นะ พรรคใหญ่กว่าสส ประชาชนใหญ่ พรรคใหญ่กว่าพรรคเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาประชาชนเป็นหลักถ้าเขาจะรักษาหลักการไว้ มันก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาต้องเป็นฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสสูงในการที่จะจับมือกับลุงป้อม นะ ตามข้อสังเกต ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าพรรคเพื่อไทยมีดีลลับกับลุงป้อมหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ต้องไม่เอาพอไม่เอาปุ๊บ พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคก้าวไกลก็ไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไปจับมือกับ ฝ่ายลุงป้อม เพื่อประเทศชาติจะได้เดินต่อไป จุกรู เกมก็จะออกมาแบบนี้เหมือนกับ คนของพรรคฝ่ายรัฐบาลนี่คุยกับผมก็บอกว่าแนวนี้พี่เดสุดท้ายแล้วผมบอกแล้วลุงป้อมต้องเป็นนายกก็ต้องเป็นตามนั้น นะครับ นะก็ต้องเป็นตามนั้นเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าจะเจรจาไม่รู้เรื่องโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็เยอะ เพราะว่าผมเชื่อนะถ้าผมเป็นพรรคก้าวไกลถ้าให้ผมเลือกผมก็จะเลือกประชาชน เพราะว่าเรามาจากประชาชนเราทำงานเพื่อประชาชน นะครับเนี่ยพี่น้องก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กัน เนี่ยประเทศเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะว่ากันไป อะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้ก็เกมที่จะดำเนินคดีกับพิธา นะ จะได้ติดคุกขาดคุณสมบัติแล้วก็จะยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็หวังว่าจะมีงูเห่านะครับนี่คือเขาจะทำกันแบบนี้ก็จะมีสว เลียไข่เผด็จการก็จะเดินสายออกทีวีช่องนั้นช่องนี้ว่าไม่มีใครเลือก นะทั้งที่ประชาชนเลือกมาแต่มันบอกมันไม่เลือกก็ไม่ได้เป็นเพราะประเทศชาติเป็นของมัน ส่วนนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ด้านกฎหมายที่มีความรู้ก็ทำตัวเป็นศรีธนญชัยออกมาชี้นำสังคมว่าเดี๋ยวก็เริ่มต้นแล้วเรากระบวนการ ยุบพรรคเพราะพรรคก้าวไกลนั้น มีการแก้มาตรา 112 มีการยกเลิกเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงพอเป็นภัยต่อความมั่นคงก็ต้องยุบพรรคก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรสมาชิกพรรคก้าวไกลก็ต้องย้ายไปอยู่พรรคอื่นที่ตั้งสำรองไปแล้ว ก็หวังว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลก็จะเป็นงูเห่าเหมือนที่ผ่านมา ทางภาคเหนือภาคอีสานก็เป็นงูเห่าไปอยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลสุดท้ายพี่น้องประชาชนก็สั่งสอนด้วยไม่มีการเลือกตั้งแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะมีงูเห่าเกิดขึ้นแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก นะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสังคมพี่น้องประชาชนสบายๆครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามองขาดแล้ว สิ่งที่พรรคก้าวไกลต้องทำวันนี้คือทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่เราหาเสียงไว้ต้องทำตามนั้น อย่าไปสนใจตำแหน่งอะไรต่างๆ นะครับเพราะเรามาจากประชาชนถ้าวันหน้าไอ้สวสายเผด็จการไอ้พวกคณะรัฐประหารหรือแม้กระทั่งฝั่งประชาธิปไตยจอมปลอม นะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างต่อหน้าคุยลับหลังพกมีดพกอะไรต่าง ก็ว่ากันไป นะการเมืองไม่ได้มีอะไรมากนะครับที่ผมดูวันนี้นะครับ นะมันก็เป็นเรื่องของความสกปรก นะก็คือหมายถึงว่า ก็ความสกปรกแค่นั้น อันที่สองก็เป็นเรื่องที่การไม่รักษาคำพูดก็คือโกหกตอแหลกระล่อนปิ้นป้อน อันที่สามก็คือหน้าอย่างหลังอย่างอันที่สี่ก็คือหักหลัง ทรยศ ต่อข้อตกลงต่างๆแค่นั้นนะ เวลาหาเสียงมันก็บอกว่ามันจะไม่จับมือกับลุงป้อมลุงตู่จะไม่จับมือกับเผด็จการแต่สุดท้ายแล้วเพื่อผลประโยชน์มันทำได้หมดพรรคการเมืองหลายพรรค หาเสียงบอกไม่จับมือกับลุงตู่ที่ผ่านมาเมื่อสองสมัยแล้วสุดท้ายไปจับมือกับลุงตู่ ปรากฏสูญพันธุ์ในกรุงเทพ2 ครั้งแล้วปี62ก็สูญพันธุ์ปี66ก็สูญพันธุ์ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็สูญพันธุ์อีกอะ เพราะอะไรเพราะคุณไม่รักษาคำพูด หาเสียงหลอกลวงประชาชนผมจะยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย พอหลังจากนั้นปุ๊บไปไง มึงก็ไปจับมือกับ คณะรัฐประหารเหมือนเดิม ก็ดูกันต่อไปครับ นะดูกันต่อไป นะพรรคก้าวไกลก็ มีอุดมการณ์ชัดเจนถึงวันนั้นแล้วจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ก็ว่ากันไปก็ดูการต่อรอง 10 โมงเช้า ว่าจะต่อรองเป็นยังไง นะถ้าไม่ได้ก็เป็นฝ่ายค้านก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำหน้าที่ตรวจสอบไปส่วนในพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรสมมุตินะพรรคเพื่อไทยเพื่อใครเพื่อโทนี่เพื่อลุงป้อม หรือเพื่อเผด็จการอะไรต่างก็ว่ากันไป นะครับ ถ้ามันหักหลังประชาชนมีเล่ห์มีเหลี่ยมรู้อยู่แล้วก้าวไกลยังไงก็ไม่ยอมต้องได้ประธานสภาเพราะเขาอยากจะได้เสนอกฎหมายแก้กฎหมายเสนอชื่อนายก ถ้าไม่ให้เขาก็แสดงให้เห็นว่าต้องการที่จะนะมีความเห็นขัดแย้งกับพรรคก้าวไกลก็ไม่เป็นไร ก็ไปร่วมกับลุงป้อมไปนะพรรคก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านได้ก็ดูพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าว่าจะมีการต่อรองอะไรกัน ต่อรองกันสำเร็จก็สำเร็จถ้าไม่สำเร็จก็ว่ากันไป นะครับก็เอาประชาชนเป็นหลักนะครับนะพี่น้องครับ ก็หวังว่าวันนี้พี่น้องประชาชน จะได้ประโยชน์นะครับกรณีอดิศรเพียงเกตที่ออกมา โจมตีพรรค ก้าวไกลและบอกว่า เพื่อไทยจะได้ อะไรนี่จะต้องได้ประธานสภาและก็ลงมติว่าคนทั้งพรรคต้องการให้เพื่อไทยเป็นประธานสภานั้นก็ต้องได้ไฟเขียวจากโทนี่หรือเปล่า ถ้าโทนี่หรือทักษิณไม่ไฟเขียวอดิศรจะกล้ามาพูดในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยขนาดนั้นหรือ นะคนตั้งข้อสังเกตว่าอดิศรได้รับไฟเขียวจากโทนี่หรือเปล่า ถ้าไม่รับไฟเขียวจะกล้าออกมาโวยวาย นะด่าพรรคก้าวไกลว่าเป็นเณรเป็นพระบวชใหม่จะมาเป็นเจ้าวาดได้อย่างไรก็ต้องได้รับไฟเขียวจากโทนี่หรือเปล่า พรรคเพื่อไทยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าโทนี่อยากกลับบ้านหรือเปล่า อยากกลับบ้านแบบไม่ต้องติดคุกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้เดาไม่ยาก นะครับ นะเปลี่ยนบทกันเล่นหรือเปล่า ณัฐวุฒิพูดอย่าง โทนี่พูดอย่างอุ๊งอิ๊งพูดอย่างเศรษฐาพูดอย่างอดิศรพูดอย่างนะ พรรคเดียวกันแต่เล่นหลายบทหรือเปล่านะครับก็พี่น้องประชาชนก็ดูนะครับว่าอนาคตทางการเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรค ฝ่ายรัฐบาลพรรคอะไรต่างๆพี่น้องประชาชนดูนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร นะครับวันนี้ผมมาผมก็อยากจะ ให้ พี่น้องประชาชน ได้เห็นถึงหลายๆเรื่องหลายๆราว นะพี่น้องก็แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่นะครับ เราเห็นว่าประชาชนเลือกใครมาคนนั้นก็ควรที่จะได้เป็นนายกนะครับควรจะได้เป็นประธานสภา นะงานนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าลุงป้อมเดินทางไปอังกฤษ นะได้มีโอกาสคุยกับโทนี่หรือเปล่าพี่น้องก็คิดดูเองการคุยกับโทนี่ นะจำเป็นต้องคุยกันโดยตรงไหมหรือคุยกันโดยลับหรืออะไรยังไงเราไม่รู้ แต่แหล่งข่าวที่มีการปล่อยข่าวมานะปิดกันให้แซ่ด ว่า น่าจะไปเจอกันหรือเปล่าตกลงกันได้แล้วหรือเปล่านะครับนะแหล่งข่าวเขาว่าอย่างนั้น นะปิดกันให้แซ่ดหรือเจตนา ให้เป็นข่าวมานะครับพี่น้องครับ เหลี่ยมทุกดอกบอกเป็นเพื่อน นะครับเหลี่ยมทุกดอกบอกเป็นเพื่อน นะครับ นะฮะ ว่าไงแล้วพี่น้องครับ นะครับดูกันต่อไปนะครับ4 ปีข้างหน้า การบ้านการเมืองจะเป็นยังไง พี่น้องจะเอายังไงกันครับ เราจะหวังพึ่งพรรคการเมืองไหนได้ไหมครับ สุดท้ายคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองครับไม่มีใครคิดจะปราบคิดจะเข้าไปเก็บส่วยใช่ไหมครับ อุดมการณ์สำคัญกว่าครับ พรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อแมว หรือพรรคเพื่อใครนะครับนะครับว่ากันไปนะครับ วันนี้สถานการณ์การเมืองก็เป็นอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยจงใจที่จะขัดใจพรรคก้าวไกลเพราะรู้อยู่แล้วว่าฟังเส้นสุดท้ายหรือเปล่า นะครับ นะน่าจะได้เวลาพอสมควรนะครับ นะ ก็4 ปีข้างหน้าพี่น้องครับ จะเลือกพรรคไหนก็ว่ากันไปก็ดูก่อนนะครับว่าวันนี้ พอก็พูดแบบนี้แล้วก็ดูด้วยว่าก้าวไกลพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าจะต่อรองกันยังไง นะถ้าต่อรองกันไม่ได้ก็จบ นะก้าวไกลก็เป็นฝ่าย ค้านหรือว่าจะยอมให้เขาเป็นประธานรัฐสภา แล้วก็ไปร่วมรัฐบาลแต่อาจจะไม่ได้เป็นนายกเพราะดูแล้วเขาเล่นหนักโอกาสได้เป็นนายกก็จะมีน้อยลงก็เหลืออย่างเดียวก็ไปร่วมรัฐบาล จะรับได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็นแผน2แผน3ก็ดูกันต่อไป พี่น้องประชาชนที่เคารพใครมีเรื่องเดือดร้อน ปัญหาข้อกฎหมายปัญหาคดีความ ไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายก็ ขอคำแนะนำทางด้านกฎหมายได้โดยไม่เสียค่าบริการ นะโทรศัพท์ก็ได้เข้ามาก็ได้วันนี้ก็มีชาวบ้านมาร้องเรียน มาจากหนองคาย โดน รองนายกเทศมนตรีคนหนึ่ง หลอกลวงมาซื้อขายที่3 ล้านบาท3 ไร่ แต่ไม่จ่ายตังค์แล้วก็มาหลอกมาขุดดินเอาไปล้านกว่าบาท นะครับที่หนองคายนะครับ เอาแล้วก็เอาที่เอาขุดหน้าดินไปขายได้เงินมาล้านกว่าบาทไม่เอาเงินมาให้ ชาวบ้าน นะครับนี่ก็เลวระยำเป็นถึงรองนายกเทศมนตรีที่จังหวัดหนองคายเลวระยำหมาเลย นะผมก็อัดคลิปไปแล้วนะอยู่ใน Facebook ใครอยากดูใน Facebook YouTube TikTok ไปหมดนี่ก็เลวระยำหมาก็หลอกเอาหลอกมาซื้อที่ประชาชนแต่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วก็มาหลอกขุดหน้าดินไปขายล้านกว่าแล้วแม่งก็ ไม่เอาเงินมาให้ชาวบ้านที่จังหวัดหนองคายโคตรชั่วเลยนะครับ ไปแจ้งความตำรวจหาแล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้ร้องเรียนอะไรก็เฉยเพราะแม่งใหญ่นี่คือความระยำทุจริตคอร์รัปชันหลอกลวงรังแกประชาชนอันนี้ก็เล่าให้ฟังก็วันนี้ น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้ว